ขอเสนอ เก้า เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับกระรอกแดงยูเรเชีย หนึ่ง เป็นกระรอกพื้นเมืองของยุโรปและเอเชียเหนือ มีขนสีแดงน้ำตาลเป็นเอกลักษณ์ สอง หูมีพู่ขนยาวเด่นชัด โดยเฉพาะในฤดูหนาวที่พู่จะยาวและฟูมากขึ้น สาม น้ำหนักเบาและคล่องตัว กระโดดจากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งได้ไกลและแม่นยำ สี่ อาหารหลักคือถั่ว เมล็ดพืช ผลไม้ เห็ด และบางครั้งกินไข่นกหรือแมลง ห้า ชอบสร้างรังจากกิ่งไม้และใบไม้บนยอดไม้สูง เพื่อหลบผู้ล่าและป้องกันลมหนาว หก ชอบเก็บอาหารไปซ่อน บางครั้งลืม ทำให้ช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์ตามธรรมชาติ เจ็ด เป็นสัตว์เดี่ยว มักหากินคนเดียว และพบกันเฉพาะช่วงฤดูผสมพันธุ์ แปด สีขนอาจเปลี่ยนตามฤดูกาล โดยฤดูหนาวจะเข้มขึ้นและขนหนากว่าเดิม เก้า เป็นสายพันธุ์ที่ถูกคุกคามในบางพื้นที่ เพราะถูกกระรอกเทาอเมริกาเหนือแย่งถิ่นอาศัย